สวัสดีค่ะ ก็ได้เวลาการทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้มาทำเมนูกินเล่นกัน นี่นะคะข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ข้าวโพดฝักอ่อนอันนี้นะคะ ก็เป็นข้าวโพดแบบ ที่เขากรีดออกมาแล้วนะคะ แล้วมันก็จะหักหัก นะคะ ก็ขายไม่ได้นะคะ ก็เลยนำมาทอดเลยจ้าวันนี้ อันนี้นะคะจะเป็นแป้งทอดไก่นะคะ เขาก็ผสมมาให้เราเสร็จแล้วนะคะเราก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ แค่ผสมน้ำ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ข้าวโพดฝักอ่อนนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แป้งออกจะเหลวไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อย นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันแล้วก็นำไปทอดเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปร้อนแล้วเราก็ ใส่ข้าวโพดฝักอ่อนที่เราใส่ คลุกกับแป้งนะคะ ลงไปทอดเลยจ้า ก็เป็นเมนูที่ กินแล้วอร่อยกินเล่นก็ได้นะคะ ข้าวโพดนี่นะคะทอด หอมมากเลยคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่จิ้มกับ ซอสมะเขือเทศซอสพริก โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ อร่อยมากเลย ข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ก็จะมีรสหวาน กรอบนะคะ กินดิบก็ได้ นำมาต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็เลยนำมา ทอดนะคะ ก็เป็น ของกินเล่นนะคะ นี่เลยจ้า ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่ กินดีมีประโยชน์ข้าวโพดฝักอ่อนค่ะ นี่นะคะเราก็เปิดไฟกลางนะคะ ทอดให้ เหลือง นี่จ้า น่ากินมากๆเลย ติดกันเป็นแผ่นเลยนะคะ นี่แป้งจะ เหลวไปนิดนึงนะคะ คราวที่แล้วชุบไข่ทอด งวดนี้มาชุบแป้งทอดนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ นี่ เป็นแผ่นเลยจ้า น่ากินมากๆเลย เพื่อนๆมีข้าวโพดฝักอ่อนก็ลองนำมา ชุบแป้งทอดกินดูนะคะ อร่อย กรอบหวาน นี่นะคะเหลืองแล้ว เปิดไฟอ่อนนะคะ นี่จ้ากรอบกลิ่นหอม น่ากินมากเลย อร่อยอร่อยค่ะ กินกับข้าวก็ได้นะคะ กินเล่นก็อร่อย ข้าวโพดฝักอ่อนทอดกรอบนะคะวันนี้ ข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ ก็นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลย สมพรก็เคยนำมาผัดนะคะนำมาผัดกับวุ้นเส้น ผัดกระเพราก็อร่อยนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริก อร่อยนะคะ นี่จ้า น่ากินนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็ไปใส่จานกันเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ เมนูข้าวโพดฝักอ่อนทอดกรอบ กินเล่นก็ได้นะคะ อร่อยด้วย กำลังร้อนๆเลยค่ะ กรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยด้วยค่ะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของสมพรนะคะ ไปค่ะ ไปกินกัน ก็เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ